Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกมหม้อไฟแห่งความสุขนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการทำร้านอาหารนะผมนะร้านชาบูปิ้งย่างนะผมก็ part นี้ก็เป็น part ที่2แล้วนะจากกระแสเรียกร้องจาก part แรกก็ดีพอสมควร <laughs> เรียกว่าคนดูถล่มทลายเลยทีเดียวกูพูดประชดนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรมันเป็นความสุขของเราในการเล่นนะผมเพราะว่าผมอยากจะเล่นเกมไหนผมก็เล่นนะเรื่องมันมีแค่นี้ละ <laughs> ก็ตอนนี้ผมก็มีการจ้างบุคลากรมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นบริกรนะผมแล้วก็คนเก็บ ตังค์นะผมที่เคาน์เตอร์นะผมแล้วก็ข้างในนี่ก็มีเชฟแล้วนะผมแล้วก็มีคนเสิร์ฟน้ำซุปนะผมแล้วก็คนเสิร์ฟอาหารนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีคนล้างจานแล้วนะผมตอนนี้เรียกว่าบอยคอตตัวเองไม่ต้องทำอะไรแล้วนะผมเป็นเถ้าแก่อย่างเต็มตัวแล้วนะผมก็เหลือแต่ว่าเราจะบริหารยังไงให้มันดูดีนะผมอ่ะคุณปู่นะผม อะไรอะคราวที่แล้วเราพลาดเนื้อวัวสด 70% นะผมของทีมาโก้ไปนะผมครั้งนี้จะพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะเขาบอก คุณยายก็บอกว่าเฮียหวังข้างบ้านเตรียมรถเข็นเอาไว้พร้อมแล้วพรุ่งนี้เราอะไรอะต้องตื่นแต่เช้าไปแย่งของก่อนนะผมใช่ ครั้งนี้ของซีฟู้ดลด 50% นะผมแล้วก็ซื้อ1แถม1ด้วยบอกเลยว่าโอกาสนี้หายากมากเราต้องคว้าเอาไว้ให้ได้นะผมมันก็เป็นบทสนทนาของแต่ละครอบครัวที่มากันนะผมก็เรียกว่าเป็นเกมอะไรที่แบบว่าใส่ใจรายละเอียดวะ <laughs> พรุ่งนี้เราจะต้องไปต่อแถวหน้าประตูทางเข้าก่อนพวกเธอแยกไปกันคนละฝั่งนะคนหนึ่งไปโซนซีฟู้ดคนหนึ่งไปโซนเนื้อวัวนะผม โซนเนื้อวัว คุณปู่จะไปเองนะผมฮิฮิพวกเฮียวังยังไม่เห็นเจ้านี่แน่หยิบใบปลิวที่ถูกพับเอาไว้นะผมแล้วก็ใส่หน้าอกนะผม What the <laughs> เนื้อวัวลด 70% อะไรอ่ะซื้อโลแถมอีกครึ่งโลนะผมชู่อย่าส่งเสียงดังไปฉันไปคุยกับเจ๊จางที่แจกใบปลิวมาแล้วพรุ่งนี้เราต้องไปตั้งแต่เช้านะผมพวกเฮียหวังจะต้องยังไม่รู้เรื่องแน่ๆเลย <laughs> ครั้งนี้จะต้องสำเร็จแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดเขาบอกคุณปู่เขาบอก ชนแก้ว ชนแก้วก็เป็นกิจกรรมของพวกเราคนแก่นะผมไปซื้อของลดราคานะผมเซลล์นะผมตอนนี้ผมก็เล่นตรงนี้เป็นแล้วนะผมก็วันนี้ตั้งใจจะมาคิดค้นต้องเรียกว่าวัตถุดิบนะผมแล้วก็สูตรนะเพราะว่าในเกมเนี้ยการที่เราจะได้เงินเยอะๆมันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ดีขึ้นนะผมแล้วก็สูตรเบสน้ำซุปนะผมดังนั้นตอนนี้ผมก็มี item มากมายพอสมควรเลยนะผมมีถึง22อันเลยทีเดียวดังนั้นผมจะคิดค้นทีละ10ครั้งเลยนะผม <laughs> เพื่อจะได้ของดีๆโอ้ยเลื่อนระดับไปแล้วนะผมเป็นระดับดีบุกนะผมก็ ร้านค้าเนี่ยก็จะมีตัววัดนะผมนั่นก็คือสิ่งอำนวยสิ่งปลูกสร้างนะผม อันนี้ก็อัปเกรดพนักงานนะผมอันนี้ก็อัปเกรดเมนูนะผม ซึ่งผมทำการอัปเกรดเมนูแล้วนะอันนี้นะผมก็มีกุ้งไม้ไผ่นะผมกุ้งที่ถูกทำให้ป่นนะผมมันนุ่มและอร่อยนะผมโอเค แล้วก็ขนมโก๋นะผม อาหารพื้นเมืองของเทียงจินนะผมทำจากข้าวชั้นดีนะผมน้ำตาลทรายขาวอะไรอะย่อย ง่ายบำรุงกระเพาะอาหารนะผมแล้วก็นุ่มอร่อยนะผม อ้าวปลาต้องโกเล็กนะผมแป้งผัดกับใบยี่หร่านะผมใบยี่หร่าใส่ปลาต้องโกด้วยเหรอวะ <laughs> ก็มีนี่ไงคะแนนอาหารนะผม8นะผมราคา8ต้นทุน6นะผมอันนี้ก็จะได้กำไร2นะผม ก็อันนี้มันเป็นแบบว่าบวกเครื่องเคียงนะผมนะ <laughs> ใบชาของไทยนะผมอันนี้ของไทยอ่ะเป็นเบสนะเพื่อทำเป็นชานมนะผม สีสันสดใสนะรสชาติมีเอกลักษณ์แบบไทยๆนะผมมีชาไทยด้วย <laughs> อ้าวปลาอะไรอ่ะปลากุยสลาดนะผม น่าจะใช่นะอันนี้นะเอาไว้กินกับชาบูนะผม เป็นการยากที่จะรักษาสีสดใสของปลากุนฉลาดที่เพาะเลี้ยงนะผมแต่เนื้อจะนุ่มและเข้มข้นนะผมมีก้างน้อยและมีรสหวานนะผมฮ่องกงและมาเก๊านับว่าเป็นหนึ่งในสีของปลาที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศจีนนะผมว้าได้ของดีด้วย <laughs> เนื้อปลาหม่าล่านะผมนั่นเนื้อปลาที่คลุกด้วยพริกนะผมถึงแม้จะดูน่ากลัวแต่มักจะใช้พริกแห้งที่คั่วแล้วนะผมกับหอมแล้วไม่เผ็ดนะผมอันนี้หอมเห็นไหมต้นทุน14เองแต่ว่าการขายได้24เลยนะผม เอ๋ยเซ็ตผักปลานะผม จานที่ประกอบไปด้วยผักปลานะผม หลากชนิดมีรสชาติที่สดชื่นและน่าที่จะเป็นที่ชื่นชอบของปาร์ตี้สลัดผักนะผม อันนี้หางวัวในสุดกูได้หางวัวแล้ว แพงด้วยนะผม เนื้อส่วนที่มีกลิ่นคาวของวัวชัดเจนที่สุดนะผมเอ็นและคอลลาเจนเข้ากันอย่างลงตัวนะผมมีความเหนียวหนึบมีความมันแต่ไม่เลี่ยนละลายในปากนะผม ได้เกี๊ยวนะผมเกี๊ยวนี่ก็ต้นทุนก็ไม่แพงมากนะผมราคาขายดีมากคะแนนอาหาร10อะนี่ดูซาลาเปาแป้งบางนะผมไส้หนาเต็มคำจะว่าไปเขาใส่ของแบบนี้ในหม้อไฟกันด้วยเหรอใช่เขาใส่เขาไม่ได้ใส่เขากินข้างเคียงป่ะแต่ก็ไม่แน่ป่ะเอ้ยมันอาจจะม้วนมาแบบยังไม่สุกก็ได้นะปลากดหลวงนะผม เรียกอีกอย่างว่าปลาครีมนะผมเป็นปลาดุกชนิดหนึ่งในอเมริกาเหนือนะเนื้อหนาไม่มีก้าง หนังปลา ก็กินนุ่มลื่นฟูอร่อยนะผมนะ โอ้โหแต่ต้นทุนแพงไปหน่อยนะเป็นของนอกไงของนอก <laughs> 10 อย่างนะผมโอเค เราก็ได้วัตถุดิบแล้วนะแต่ว่าเราไม่ได้ว่ะวัตถุดิบเราต้องเต็มว่ะ <laughs> เกี๊ยวไข่นะผมอาหารเด็ดนะผมใช้ห่อไข่นะแล้วมีไส้เป็นกุ้งสดเนื้อหมูเนื้อวัวหรือเนื้อแพะนะผมแล้วแต่เราจะใส่นะผมอุ้ยอันนี้แพงจัดๆเลยถ้าเราขายไงแต่ต้นทุนถูกนะผมโลเนื้อแพะ ต้นหอมนะผมอาหารขึ้นชื่อของมองโกเลียนะผมมีต้นหอมสับผสมอยู่ในโรเนื้อแพะนะผมเหมือนดวงดาวเล็กๆดับกลืนคาวของเนื้อแพะได้อย่างลงตัวนะผมทำให้เนื้อแพะหอมยิ่งขึ้นนะโอเคเผือก <laughs> เฮ้ยเผือกแต่ต้นทุนก็ไม่แพงมากนะผมอาหารเข้มข้นและเหนียวนุ่มนะผมประเทศจีนว่ากันว่าหากรับประทานมากไปจะช่วยบำรุงฟันผุได้นะผม แล้วลูกชิ้นผักชี <laughs> อันนี้ก็อุ้ยแต่ว่าราคาต้นทุนสูงนะลูกชิ้นเรียบนะผมมีปริมาณแป้งและเนื้อสัตว์ที่มีความสมดุลกันพอดีนะผม อันนี้โอ้ยต้นหอมถั่วรันเตานะผมก็เป็นต้นอ่อนของถั่วลันเตาเนะเป็นชนิดเดียวกันกับยอดใบ ถั่วลันเตาแต่ต้นอ่อนนะผมของถั่วลันเตามี พึ่งงอกนะผมเป็นแบบไม่มีใบอ่อนเลย แล้วส่วนใบถั่วลันเตานะมักจะใช้แต่ใบอ่อนนะผม โอเคน้ำอัลมอนด์เอามาทำไมวะ <laughs> เครื่องดื่มโปรตีนที่ทำจากอัลมอนด์ป่าธรรมชาตินะผมขาวนวลราวกับนมนะผมละเอียดอ่อนราวกับหยกแล้วคืออะไรอะกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์นะผมแล้วกลืนเลย <laughs> เอ็นวัวนะผม เอ็นของเอ็นวัวหรือบนกระดูกนะผมเอ็นวัวที่สดใหม่มีน้อยมากนะผมสีขาวบริสุทธิ์ก่อนรับประทานต้องเตรียมไว้ล่วงหน้านะผมมีความอ่อนนุ่มรสสัมผัสเหมือนปิงทะเลเหนียวหนึบหนับนะผมอุ้ยเห็ดนางรม เห็ดที่มีรูปร่างเหมือนพัดเป็นเห็ดที่พบมากที่สุดในตลาดผักนะผมก็ไม่ได้แพงมากนะสำหรับอาหารอันตะกี้นะผมเซียวหลงเปาทอดนะผมอาหารว่างที่ได้รับความนิยมในเซี่ยงไฮ้นะผมเจ้อเจียงนะผมเจียงซูและฟางตงนะผม แป้งกรอบน้ำซุปเข้มข้นเนื้อหอมรูปร่างสวยงามอร่อยนะผมโอเค <laughs> ได้เยอะแยะเลยอ่ะเรามาทำเบสน้ำซุปกันแม่งนะผมตอนนี้ผมก็น่าจะทำอยู่ได้ประมาณ2ชุดนะผม ทำ10ไม่ได้ลืมไป <laughs> โอเค แต่ หม้อไฟเครื่องในปลาหูเป้ยนะผมนี่คนหูเป่ยชอบกินปลานะผมหม้อไฟที่เป็นเอกลักษณ์จึงเกิดจากที่นี่นะผมซึ่งเจียงโจวมีชื่อเสียงมากที่สุดต้องมีพริก3ชนิดรวมกันในเบสน้ำซุปนะผมพริกไทย เฉาเทียนเผ็ดบริสุทธิ์พริกที่หอมแต่ไม่เผ็ดอย่างพริกขี้หนูนะผมแล้วก็พริกดองรสเด็ดนะผมพริก3ชนิดผสมกัน เพื่อหมักเครื่องในปลาที่อร่อยเข้มข้นที่สุดนะผมอันนี้ใหม่เลยนะผมของผมนะผม <laughs> ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งนะผมในเบสน้ำซุปนะอีกอย่างหนึ่งแล้วกันซัม เอ้ยแกงไก่ดำ <laughs> เรียกว่าใส่ไก่ดำมาทั้งตัวเลยใช้นกทั้งตัวนะผมตุ๋นเห็ดและสมุนไพรต่างๆด้วยวัตถุดิบคุณภาพนะผมเพื่อสุขภาพ <laughs> นี่จะเติมพลังหยินนะผมแล้วก็เพิ่มชีวิตชีวาเหมาะกับการรับประทานในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวนะผมโอเคก็คิดค้นขึ้นมาแล้วผมแล้วก็วิธีการที่เราจะใช้การคิดค้นนะผมเราก็ต้องไปที่คลังสินค้านะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะผมเราก็จะผสมอย่างนี้นะผมผสมอย่างนี้เราก็จะได้ของนะแล้วก็5อย่างนะผมเดี๋ยวจะทำให้ดูเอาเป็น นี่ก่อนก็แล้วกัน มันก็ใช้พลังงานนะตอนแรกผมไม่รู้นะว่าพลังงานคืออะไรนะผมเราก็จะทำการผสมกันอย่างนี้นะผมไม่ยากนะผมก็มีทั้งหมดระดับ5ขั้นนะผมเมื่อ5ขั้นเราก็จะได้วัตถุดิบไงเรื่องมันมีแค่นี้นะผมโอเคนี่ผสมเข้าไปอันนี้ยังไม่ได้นะผมแล้วก็ต้องรอคูลดาว <laughs> พลังงานเราใช้ก็อันหนึ่ง1พลังงานนะผมก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะก็เรียกว่าเป็นเกมที่แบบว่าไม่ต้องเติมก็ได้นะถ้าว่าเราแบบยังไงอะไม่ได้รีบมาก <laughs> หมดยังน่าจะหมดแล้วนะผมอันนี้ก็ขมนะผมรสขมก็มี5รสนะผมก็รวมรสชาติเป็นหนึ่งเดียวกับไอ้นู่นไอ้นี่นะผมนี่รวมกันอย่างนี้ปั๊บเป็นอย่างนี้นะผมรสชาติขมก็จะกำเนิดขึ้นนะผมแล้วก็พริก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 ของจีนนี่เป็นพริกเหลือง <laughs> น่าเป็นพริกเหลืองนะ โอเคแล้วก็เป็นถาดพริกนะผมแล้วก็เป็นอย่างนี้ก็หมดพอดีรอ cooldown นะผมแล้วก็เกลือ เกลือก็ใส่เกลือนะผมแล้วก็เกลือใส่เกลือนี่มาเป็นเนื้อแห้งนี่ไงกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เนื้อแห้งมาแตกนะผมเป็นนี่เป็นไข่เค็มโอเคใบ clover นี่เราสามารถเอาไปแลกของได้นะผมแล้วก็พวก item ประหลาดต่างๆเนี่ยถ้าเราได้2อันแบบอย่างเงี้ยผมจะทำให้ดูนะผมถุงมือกับถุงมือรวมกันก็จะกลายเป็นถุงมือแท้นะผมเมื่อถุงมือแท้เนี่ยเราจะใช้อะไรไม่ได้แล้วนะมันก็จะสุ่ม drop ของนะครับผมที่เราจะได้นะอันนี้เราก็จะเป็น พวก base ต่างๆนะผมอ่ะมา กลับมาที่นี่ item ต่างๆก็จะออกมาจากพวกนี้แหละครับผมนี่ไงเห็นไหมออกมาแล้วจากพนักงานของเราเองนะผมตอนนี้ก็ นี่ถ้าลูกค้าเข้าครบนะเราก็จะมีสิทธิ์รับของในการทำวัตถุดิบนะผมรับ2เท่าผมรับธรรมดาแล้วกันที่เกียจดูโฆษณานะผมแล้วก็รับของตรงนี้ไปด้วยนะผมแล้วก็ เรียกว่าก็เล่นเพลินดีอะทุกคนเราสงสัยจะต้องสร้างอะไรสักหน่อยนะผมดูจากอาการแล้วเรามีเงินอยู่ 290,000 แล้วนะผมเราก็ไปที่ ร้านค้านะผม เราจะตกแต่งอะไรดีก่อนนะ ผมคิดเอาไว้ ตกแต่งนอกร้านก่อนดีกว่าผมมีความตั้งใจที่จะตกแต่งนอกร้าน <laughs> โอเค ผมจะต้องมี สเต็กบาร์นะผมอุดมสมบูรณ์นะโต๊ะอาหารขนาดเล็กนะผมที่เต็มไปด้วยขนมเค้กนะผมนอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่ม ขวดแก้วอีกหลากหลายกล่องที่ดึงดูดใจให้คนเข้ามานั่งคุยกันหน้าประตูนะผมโอเคซื้อเลยนี่ไงเห็นไหม <laughs> มีที่ขายน้ำเลยโอเคเป็นสเต็กบาร์นะผมแล้วก็เราหรือว่าเราต้อง จ้างคนดีวะผมว่าต้องมีบุคลากรเพิ่มอ่ะคนนี้จ้างไปแล้วน้องหลิวนี่เราจะจ้างน้องหลิวเพิ่มดีไหมผมว่าจ้างน้องหลิวเพิ่มดีฝ่านะผม ก็น้องหลิวก็เพิ่มขึ้นมานะผมแล้วน้องหลิวก็มาทำงานตรงไหนวะเนี่ยกูยังไม่เห็นน้องหลิวนี่ไงน้องหลิวมาแล้วนะผม <laughs> คอยเรียกว่าเดี๋ยวจะจัดการทุกอย่างให้เรานะผมแล้วก็เราก็ทีนี้เราจ้างพนักงานเพิ่มแล้วนะ ผมว่าต้องจ้างใครเพิ่มอีกอะอ๋อน้องหลิวนี่เก็บรับออเดอร์นะผมแล้วก็เก็บฝาโต๊ะให้ลูกค้าในห้องส่วนตัวในห้องส่วนตัวห้องส่วนตัวกูยังไม่ทำเลยอ่ะโอ้โหเสียตังค์ไปฟรีๆไปเนี่ย <laughs> ห้องส่วนตัวผมเพิ่งจะปลดล็อกไปนะผมห้องเดียวนะยังไม่ได้ซื้อโต๊ะเก้าอี้อะไรเลยนะผมดังนั้นน้องหลิวประจำการไปก่อนผมว่าผมตกแต่งร้านก่อนดีกว่านะผมเอาเป็นตะกี้ผมสร้างไอ้สลัดบาร์ไปแล้วมีโทรทัศน์หนักดีกว่าข้างนอกก็มีโทรทัศน์ดูกันซะหน่อยโอเค <laughs> ก็จะเป็นการรีวิวสินค้าของเรานะผมเอ้ยผมว่าเดี๋ยว ไม่ได้ว่ะผมว่าเราจะต้องไปที่ไอ้นี่นะนี่เราต้องมาที่นี่นะผมเมนูนะผมว่าเราจะต้องอัปเกรดเบสน้ำซุปซะหน่อยเพราะว่า มันจะได้แบบว่าไอ้นั่นขึ้นไงราคาขายจะได้แพงขึ้นนะผมแล้วก็ ยังอัพได้แค่3ดาวนะเพราะเอ้ยอันนี้4ดาวแล้วว่ะวิได้4ดาวแล้วเหรออันเนี้ย วิได้4ดาวเหมือนกันโอ้โหมันอยู่ที่ไอ้นั่นร้านเรานะผมโอเคยิ่งร้านเรามีดาวมากขึ้นน่ะเมนูของเราก็สามารถอัพได้มากขึ้นนะผมแล้วเงินก็หมดไปรัวๆเลยตอนนี้ผมมีน้ำซุปอยู่3น้ำซุปแล้วนะผมก็มีหม้อไฟเครื่องในปลาหูเป่ยนะผมแกงไก่ดำนะผม หม้อไฟ3ช่องนะผมแล้วก็หม้อไฟเผ็ดร้อนเนี่ยเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าวัตถุดิบก็เลือดเป็ดนะผมเพิ่มเข้าไปโอเคก็ยังเพิ่ม5ไม่ได้นะต้องเป็นทองแดงระดับ2นะผมเราเพิ่มผ้าคีริ้วดีกว่า <laughs> กำไรน้อยนิดแล้วเกิน <laughs> ผ้าคีริ้วเนี่ย ขาย28นะผมแล้วก็ได้กำไร32นะผมราคาขายใช่ไหม โอเคก็พอได้อยู่ อันนี้นี่โอเคเพิ่มให้หมดนะผมเรียกว่ามีเท่าไหร่ขอเพิ่มให้หมดเลยทีเดียว ผมมีอะไรนะผ้าคีริ้วไส้เป็ด หลอดเลือดหมูนะผมข้าว8เซียนแหมผมมีข้าว8เซียนด้วยทุกคนแล้วก็ขนมงาทำมือนะผมโอเคเพิ่มให้หมดวันนี้กูหมดตังค์เพราะในบวกของพวกนี้แหละ <laughs> มันฝรั่งสไลด์นะผมแล้วก็กุ้งไม้ไผ่โอเค ไม่ได้ต้องเพิ่มตังค์เข้าไปเพิ่มเข้าไป โลต้นหอมนะผมเงินมันเยอะไงทุกคนชาไทยไม่ได้เลยเราคนไทยชาไทยต้องมาหางวัวนะผมโอเคเผื่อจะมีคนสั่งกันนะเพราะว่าดาวมันเพิ่มไงดาวมันเพิ่มไงแล้วกูก็เสียตังค์เพิ่ม <laughs> โอเค แต่มันก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้ตังค์ได้เร็วขึ้นนะผมเพราะว่าวัตถุดิบเราแพงขึ้นแล้วก็ขายได้แพงขึ้นไงเรื่องมันมีเท่านี้นะผมเห็ดนะเกี๊ยวไข่ ตังค์จะหมดแล้ววะ <laughs> ตังค์จะหมดแล้วเหลือ 20,000 ฝ่านะผมแต่ไม่สนใจใดๆทั้งนั้นทำการอัปเกรดรัวๆนะผมโอเคแล้วก็เหลือ 18,000 แล้วตังค์ไม่พอนะผมเท่าแก่อยากได้เงินของฉันหรือเปล่าถ้าอยากได้เงินของฉันนะรับชมโฆษณาด้วยไม่ได้ว่ะกูต้องรับชมซะหน่อยละแทนหลังจากที่เรายึดตังค์ของพนักงานมาเราก็ทำการอัปเกรดนะผมอุ้ยมันขึ้นตลอดเลยอย่างเงี้ยเรียกว่าให้มึงโบได้ตลอด <laughs> อุ้ยของเรามีเยอะมากเลยนะตอนนี้แต่เงินเราไม่พอแล้วนะผม เครื่องปรุงเรายังไม่มีเลยนะผมซึ่งแบบว่า มันยังเป็นปริศนาอยู่อ่ะ น้ำมันที่ถูกบดจากงานะผมมักถูกใช้ผมว่ามันจะต้องแบบว่าเกี่ยวกับวัตถุดิบเนี่ยถ้าเราเปิดวัตถุดิบอันไหนที่มันแบบว่าน่าจะตรงใจอันนี้นะมันก็น่าจะเปิดทำการให้เรานะผมอันนี้เราก็มี อันนี้ขายดีเลยนะฮอตเลยนะผมขนมงาทำมือกับข้าวแปดสมบัติเนี่ยรู้สึกว่าจะฮอตฮิตเลยนะผมแล้วก็ลูกชิ้นนี่ก็ฮอตฮิตนะผมโอ้โหมีของฮอตฮิตหลายอย่างเลยว่ะของเรานะเรียกว่าติดตาตึงใจเลยทีเดียวตรงนี้ก็อย่าลืมรับการนะผมรับไปแล้วนะผม 3,500 แจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> ก็เวลาเราเพิ่มระดับมันก็จะอัพเราสามารถช่วยพนักงานได้นะผมโอเค <laughs> แต่พนักงานกูเต็มไปหมดเลยวันนี้ตรงนี้ก็พูดไปแล้วใช่ไหมขอรับซะหน่อยละกัน <laughs> เมนูกูต้องมาแล้ววันนี้ เอ้ยสำเร็จอุ้ยรับเพชรด้วยแจ๋วแจมตอนนี้ก็มีเพชรเยอะขึ้นนะผมมีคนสั่งน้ำซุปมีคนสั่งชาสั่งอะไรเพิ่มนะผม เดี๋ยวตามเก็บ item ดีกว่านี่ไงได้ item แล้วนะผม ไอคนนี้มีปัญหาอะไรอ่ะอุ้ยให้เงินเยอะมากเลยเหรอ ฉันต่อคิวมาตั้งนานแล้วเห็นว่าที่นี่มีรสทั้ง5เค็มระดับ3อยู่ด้วยขอให้ฉันสักหนึ่งชุดได้ไหมได้เลย ไม่เพียงพอว่ะ รสเค็มใช่ไหมขอดูก่อนดูคลังก่อนรสเค็ม อุ้ยไม่ยากไม่ยากเราก็ไปที่เค็มนะผมเดี๋ยวว่าซื้อออกมาให้หมดเลยพลังงานเรามันเยอะไงเรื่องมันมีแค่นี้แล้วก็ผสมกันอันนี้ผสมนี่เค็ม2อันแล้วระดับ3ป่ะระดับ3นะผมโอเคแล้วก็ให้ตาคนนี้ไปนะผมเราจะได้ตังค์ 15,000 <laughs> ขอบคุณนะ รับของพวกนี้ไปเถอะเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะมาให้ช่วยอีกไม่ต้องมาแล้วได้ป่ะ <laughs> เฮ้ยแต่มันมาเราก็ได้ตังค์ไงโอเคเราก็ได้ตังค์มาแล้วนะผมเราก็ไปทำการอัปเกรดเมนูต่อนะผมเรียกว่าของเรานี่มันต้องขึ้นชื่อทุกอย่างเชื่อเลย <laughs> แม้แต่ผัดเผ็ดผักบุ้งก็ตาม <laughs> โอเค อันนี้ปาท่องโก๋แหมผมมีตังค์หน่อยไม่ได้อะเรียกว่าเฉิดฉายทันทีเฮ้ยอันนี้ถูกกว่านะไอ้พวกของกินเล่นนี่จะถูกกว่านะผมส่วนไอ้พวกของที่เป็น ใส่กับพวกชาบูหรือพวกอะไรที่จะแพงกว่านะผมนี่ไงอันนี้ถูกกว่านะผมเป็นขนมโก๋เขาเรียกว่ากินแบบ เครื่องเคียงเครื่องเคียง เถ้าแก่อีกแล้วเถ้าแก่หมดตังค์แล้ว <laughs> ทุกโอ้ยนี่ไงเป็นพันเลยแล้วก็ได้กำไร600นะผมเพิ่มจะจัดดูคนนี้ drop อะไรไหมไม่ drop นะผม เราต้องดูนะตอนที่มันแบบว่ามีนี่ไงมีขึ้นที่หัวอย่างงี้มันก็จะ drop ของได้นะผม drop ไหมคนนี้ไม่ drop นะผมโอเค ตอนนี้เงินเราก็เหลือ 1,900 เองว่ะ <laughs> เรียกว่ายับยับเลยเงินเหลือน้อยจะจัดช่วยเสิร์ฟนะผมช่วยทุกอย่างโอเค ทีนี้ก็ สุดจัดผมมีการตกแต่งร้านไปหลายอย่างเลยนะผมโดยเฉพาะข้างหลังเนี่ยปกติมันยังไม่มีนะผมโซนเครื่องดื่มเนี่ยแล้วก็พอเราอัปเกรดออกมาเนี่ยคิดว่า อัพวัตถุดิบอะเรามันก็ไม่น่าจะได้เครื่องดื่มนะผมแต่ตอนนี้เราได้เครื่องดื่มแล้วไงนะก็ โอ้โหได้400เลยเหรอนี่มาคนเดียวเนี่ยเธอทำไมแดกขนาดนี้ <laughs> จริง600นะผมแต่ว่าได้กำไร400อ่ะเนี่ยโซนเครื่องดื่มข้างหลังเนี่ยก็สั่งเครื่องดื่มนะผมผ่านออเดอร์จากเอ้ยนี่ไงได้เหมือนกันได้ของเหมือนกันโอเคนึกว่าไม่ได้นะผม มีปลากดยากนะเนี่ย บังอ่ะโอเคมีของหล่นไหมไม่มีนะผมผมรับออเดอร์แทนอุ้ย กูได้กำไรจะจัดเลยทีเดียว <laughs> ได้กำไร700อ่ะคิดดู เรียกว่า นี่ไงมีคนสั่งอยู่นะผมคิดตังค์แบบจะจัดเลยทีเดียวก็มีตู้เย็นแล้วนะผม ตอนนี้แล้วก็ครัวก็เปลี่ยนไปมากเลยจากตอนแรกที่ผมเล่นนะ เรียกว่าอะไรจะเปลี่ยนไปขนาดนี้อ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะผมเพราะว่าหนึ่งเงินก็หมดแล้วนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านค้าก็ได้มีการพัฒนาต่อเนื่องไปนะผมดูข้างนอกโหมีทั้งโทรทัศน์มีทั้งสลัดบาร์เก้าอี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีร่มด้วยเห็นไหม <laughs> มีพนักงานต้อนรับนะผมอ่ะไปจริงแล้วทุกคนใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะผมก็เป็นเกมเบาๆสบายๆฝากดูฝากติดตามกันด้วยนะผมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผมไปจริงแล้ว See you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่ <laughs> มาแล้วไฟ